เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2569 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาส ได้จัดโครงการเสริมพลังสตรองประชาชนถอนหมุดพื้นที่เสี่ยงทุจริต Empowering Strong for Proactive Anti – Corruption ESPAC กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมเยาวชนสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต โดยมีนายอิรฝัน บินนิเลาะประธานโค้ชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดนราธิวาส ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ช่วงเช้ามีการบรรยายหัวข้อบทบาทการทำงานจิตอาสา โดยวิทยากรจากสสจ.จังหวัดนราธิวาส และช่วงบ่ายมีการบรรยายหัวข้อการต่อต้านทุจริต ในแนวทางศาสนาอิสลาม โดยวิทยากร จากนายอิสมาแอแต่โค้ชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดนราธิวาส และบรรยายหัวข้อสาระความรู้เรื่องโมเดลสตรอง และบรรยายเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมเครื่องมือการต้านทุจริต โดยนายอิรฝัน บินนิเลาะประธานโค้ชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดนราธิวาส ณ โรงแรมตันหยงอำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยโค้ชกรรมการและเครือข่ายเยาวชน ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้นจำนวน 66 คน สตรองนิวรายงาน
เปลี่ยนทุกอย่างด้วยพลังเยาวชน มือจับกันไว้